อยู่ข้างๆกันนะคะ กับพิมพ์ชนกและก็พลอยชนกนะคะ ทุกคนนี่อ่ะ คุณนิราวันนะคะรำสวยมากได้นั่งดูนะคะ ทุกคนเออแต่ทุกคนรำสวยหมดเลยนะคะ อ่ามีการฝึกซ้อมนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเออจะจะอยู่ๆแล้วมาสองพันคนนะคะ ที่มารำถวายนะคะจาก ทุกหมู่บ้านค่ะ ทุกคนในอำเภอหนองพอกนะคะ ทุกคนจนจบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บอกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่จะเป็นอ่าพิธีเริ่มพิธีนะคะ เริ่มพิธีก็อ่าเริ่มพิธีรำเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเริ่ม นะคะ สมกับที่ อ่ามานะคะ ขออนุญาตแม่เนาะค่ะเนาะว่านะคะ จะไป อ่า อ่า ถวายความเคารพเนาะค่ะเนาะนี่ทุกคนเห็นไหมคะ วันนี้นะคะ ทุกคนได้นั่งดูนะคะ ทุกคนเออแต่ทุกคนรำสวยหมดเลยนะคะ อ่ามีการฝึกซ้อมนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเออจะจะอยู่ๆแล้วมานะคะ สมกับที่ อ่ามานะคะ ขออนุญาตแม่เนาะค่ะเนาะว่านะคะ จะไป อ่าโลนนี่ค่ะ และแล้วนะคะก็มี อ่า สองสองคนนะคะ ในบ้านของ แอบมาดูเขาวันนี้เสียสละเวลานิดหน่อยนะทุกคน เพื่อที่จะมาแอบดู เขารำนะคะ เขาก็ไม่อ่า ถวายความเคารพเนาะค่ะเนาะนี่ทุกคนเห็นไหมคะ วันนี้นะคะ ทุกคน ก็นะคะ วันนี้เป็นวันที่ได้แสดงความสามารถนะคะ ทุกคนอ่า สม ก็นะคะ วันนี้เป็นวันที่ได้แสดงความสามารถนะคะ ทุกคนอ่า สมนี่ค่ะ และแล้วนะคะก็มี อ่า สองสองคนนะคะ ในบ้านของอ่ารู้ไหมว่านางรำนี่มีกี่คนคะ ทั้งหมดที่ต้องปรบมือให้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ ก็จะอ่าอยู่อยู่ข้างๆกันนะคะ กับพิมพ์ชนกและก็พลอยชนกนะคะ ทุกคนนี่ จนจบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็นะคะ วันนี้เป็นวันที่ได้แสดงความสามารถนะคะ ทุกคนอ่า สมรำนะคะ ถวายนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ พิมพ์ชนกก็จะอ่านับไปอีกคนที่สามคนที่สี่ค่ะ คนที่สี่อ่านับเฉียงไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ทำไม่ได้เขาทำไม่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ที่จริงแล้วนะทุกคน เด็กๆเมื่อเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนาะเขาทำได้จริงนะ เห็นไหมทำไม่ได้เขาทำไม่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ที่จริงแล้วนะทุกคน เด็กๆเมื่อเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนาะเขาทำได้จริงนะ เห็นไหมอ่านี่คนที่อ่านับเฉียงไปเลยนะคะ คนที่สองค่ะทุกคนเห็นไหมเขากำลังรำค่ะทุกคนนี่ค่ะ ไม่ค่อยจะรำให้ดูนะคะ ทุกคนแต่ว่า อืมพอได้เห็นก็อืมได้อ่านฟ้อนการรำแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะ ไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ แต่ละคนร่ายรำด้วยความแบบอืมทุกคนแต่ว่าเออเห็นด้านหลังก็โอเคแล้วเนาะทุกคน เพราะว่า อ่า จะพูดยังไงดีเอ่ยเนาะทุกคนเราก็ อ่านฟ้อนการรำแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะ ไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ แต่ละคนร่ายรำด้วยความแบบอืมบอกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่จะเป็นอ่าพิธีเริ่มพิธีนะคะ เริ่มพิธีก็อ่าเริ่มพิธีรำเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเริ่มทำไม่ได้เขาทำไม่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ที่จริงแล้วนะทุกคน เด็กๆเมื่อเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนาะเขาทำได้จริงนะ เห็นไหมร้อนนะทุกคนแต่ว่าทุกคนมาด้วยใจจริงๆนะคะ มามาด้วยใจจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปดิฉันเองค่ะนะคะ ก็จะมีเด็กหญิงพิมพ์ชนกและก็เด็กหญิงพลอยชนกนะคะ ที่มามา ชมนะคะ พิธีรำบวงสรวง รอห้านะคะทุกคนที่อำเภอหนองว่าในโซนเต็นท์ด้านหลังก็จะเป็นผู้ชมทางนั้นนะคะทุกคนผู้ชมที่อยู่ด้านหลังค่ะ ที่อยู่นี่ก็จะเป็นเห็น อยู่บนสนามนี่ค่ะทุกคน ทั้งหมดนะคะ สองพัน คนค่ะทุกคนร้อนนะทุกคนแต่ว่าทุกคนมาด้วยใจจริงๆนะคะ มามาด้วยใจจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปร้อนนะทุกคนแต่ว่าทุกคนมาด้วยใจจริงๆนะคะ มามาด้วยใจจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปต้องปรบมือให้ด้วยนะคะทุกคนนี่ ก็จะอ่าอยู่อยู่ข้างๆกันนะคะ กับพิมพ์ชนกและก็พลอยชนกนะคะทุกคนนี่อ่ารู้ไหมว่านางรำนี่มีกี่คนคะ ทั้งหมดที่ว่าในโซนเต็นท์ด้านหลังก็จะเป็นผู้ชมทางนั้นนะคะทุกคนผู้ชมที่อยู่ด้านหลังค่ะ ที่อยู่นี่ก็จะเป็นไม่ค่อยจะรำให้ดูนะคะทุกคนแต่ว่า อืมพอได้เห็นก็อืมได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆท่านนะคะ เห็นอ่าอยู่บนอ่าสนามเนี่ยค่ะทุกคน ทั้งหมดนะคะ สองพัน คนค่ะทุกคนบอกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่จะเป็นอ่าพิธีเริ่มพิธีนะคะ เริ่มพิธีก็อ่าเริ่มพิธีรำเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเริ่มการฟ้อนการรำแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะ ไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ แต่ละคนไล่รำด้วยความแบบอืมมาอ่าชมนะคะ พิธีรำบวงสรวงอ่ารอห้านะคะ ทุกคนที่อำเภอหนองอ่าถวายความเคารพเนาะค่ะเนาะนี่ทุกคนเห็นไหมคะ วันนี้นะคะ ทุกคนแอบมาดูเขาวันนี้เสียสละเวลานิดหน่อยนะทุกคน เพื่อที่จะมาแอบดูเขารำนะคะ เขาก็รำนะคะ ถวายนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ดิฉันเองค่ะนะคะ ก็จะมีเด็กหญิงพิมชนก และก็เด็กหญิงพลอยชนกนะคะ ที่มาคุณนิราวันนะคะรำสวยมากร้อนนะทุกคนแต่ว่าทุกคนมาด้วยใจจริงๆนะคะ มามาด้วยใจจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปสวยงามนะคะ งดงามนะคะทุกคนอ่าโดยการฟ้อนรำก็ยังดีที่แบบเออมีหันมาข้างหลังบ้างเนาะค่ะ เพราะว่าในอ่าโซนเต็นท์ด้านหลังก็จะเป็นอ่าผู้ชมทางนั้นนะคะทุกคน ผู้ชมที่อยู่ด้านหลังค่ะอ่าที่อยู่นี่ก็จะเป็นอ่าบอกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่จะเป็นอ่าพิธีเริ่มพิธีนะคะ เริ่มพิธีก็อ่าเริ่มพิธีรำเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเริ่มแอบมาดูเขาวันนี้เสียสละเวลานิดหน่อยนะทุกคน เพื่อที่จะมาแอบดูเขารำนะคะ เขาก็ไม่ไม่เคยเห็นเขารำอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเออ แล้วก็พอมาเห็นนะคะเออถ่ายไปก็อืมเหมือนสวยงามไหมคะ พิมพ์ชนกก็จะอ่านับพี่อีกคนที่สามคนที่สี่ค่ะ คนที่สี่อ่านับเฉียงไปเลยนะคะ ทุกคนนี่รำนะคะ ถวายนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่าในอ่าโซนเต็นท์ด้านหลังก็จะเป็นอ่าผู้ชมทางนั้นนะคะ ทุกคนผู้ชมที่อยู่ด้านหลังค่ะอ่าที่อยู่นี่ก็จะเป็นอ่าบอกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่จะเป็นอ่าพิธีเริ่มพิธีนะคะ เริ่มพิธีก็อ่าเริ่มพิธีรำเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเริ่มมันกับแบบน้ำตาไหลไปเนาะว่าเออเขาทำได้เนี่ยเออเขาทำได้อะไรประมาณนี้ทุกคนนี่เห็นไหม เราก็มีแต่ว่าเขาเออสมกับที่เขาไปซ้อมนะคะ ทุกคนเพราะว่าแม่ก็ไม่บอกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่จะเป็นอ่าพิธีเริ่มพิธีนะคะ เริ่มพิธีก็อ่าเริ่มพิธีรำเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเริ่มมาอ่าชมนะคะ พิธีรำบวงสรวงอ่ารอห้านะคะ ทุกคนที่อำเภอหนองนะคะ สมกับที่อ่ามานะคะ ขออนุญาต